และทางเจ้าภาพนะครับได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์จินดา มหิสโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดอุภัยคาม เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ต่อไปจะเป็นการ ทุกทุกท่านท่านประนมมือขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันในการอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อดียะทานของเรานะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโนอุปัฏฐวานิรุนทันติเตสังอุปสโมสุโข
ครับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลเป็นคณะคณะละสี่ท่าน คณะที่หนึ่งขึ้นไปวางเสร็จแล้วลงมาเลยนะครับ คณะที่หนึ่งสี่ท่านขึ้นไปวางแล้วลงมาเลย ส่วนคณะที่สองขึ้นไปวางเสร็จแล้วรออยู่ตรงนั้นนะครับสองครั้งต่อในการพิจารณาหนึ่งครั้งนะครับ คณะที่หนึ่งนะครับ คุณแม่ยินยะทานหนองรุงครับเดินออกมาเลยนะครับ มาตั้งแถวตรงข้างหน้าลูกเราเลยนะครับ คุณพ่อทองคำขันนวงศ์จากบ้านน้องใหญ่ครับ คุณบุญบุญทวีวงนินบ้านเวิร์นคุณแม่พรปัญญาคมหนองสัง เดี๋ยวเลยอ่าเดี๋ยวเชิญเลยนะครับเรียนเชิญตั้งแถวสี่ท่านนะครับ ลูกๆเราจะเดินเอาผ้าบังสุกุลขึ้นไปข้างบนให้นะครับ วางเสร็จแล้วลงมาเลยนะครับ ส่วนคณะที่สองนะครับที่จะต้องขึ้นไปนะครับ เดินเดินเดินไปตั้งยืนแถวข้างหน้าก็ได้ลูก ขาดอีกหนึ่งท่านครับ หรือรออยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ อ่ะนะครับ ยืนตรงนั้นเลยนะครับ ยืนก่อนก็ได้ครับ เราทำความเคารพก่อนนะครับ คือทำให้เป็นวัฒนธรรมว่าเราต้องให้เกียรติกับผู้วายชนนะครับ ตั้งแถวสี่แถวสี่คนครับหนึ่งแถวแล้วก็ให้ความเคารพประนมมือขึ้นไหว้ครับ ครับ ให้ความเคารพก่อนนะครับ อ่าขึ้นไป วางเสร็จแล้วลงมาเลยนะครับ เพราะเป็นการทอดคู่นะครับ คณะต่อไปนะครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคุณสุบรรณรุ่งแสง สุพรรณหรือสุบรรณนะครับ บ้านหนองสลาม คุณแม่มิตร บ้านตังปออำเภอขุขันธ์คุณปุดภาษีบ้านหนองสัง แล้วก็คุณพ่อจำปาชูชื่นบ้านพ่อเรียนเชิญเลยนะครับสี่ท่านครับ คณะแรกลงมาเลยครับ คณะแรกลงมาเลยนะครับ ลงเลยครับ คณะแรกลงเลยนะครับ อาสี่ท่านต่อไปเมื่อกี้นี้นะครับ คุณสุพรรณรุ่งแสง คุณมิตรบ้านตังปอ คุณปุดภาษี คุณจำปาชูชื่น เรียนเชิญครับสี่ท่าน
เรียงแถวเรียงแถว เรียงแถว เรียงแถว เรียงแถวเรียงแถว
ยืนเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับตั้งแถวหน้ากระดานครับทำความเคารพเพราะเราจะขึ้นไปข้างบนอยู่แล้ว ครับ กราบนิมนต์คณะสงฆ์จำนวนสี่รูปเพื่อพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ คณะต่อไปนะครับจะนำเรียนรายชื่อไว้ก่อนนะครับ คุณทองอินทุ่งทองคุณเตาอินทจักร จากบ้านสะเดาพัฒนานะครับ คุณ เข็มโกสุมคุณอูมอินทจักรนะครับสี่ท่านนี้เตรียมตัวไว้เลยนะครับที่ได้ยินชื่อเมื่อกี้นี้นะครับ ครับคุณทองอินทุ่งทองจากอำเภอสังขะครับ คุณเตาอินทจักรผู้ช่วยบ้านสะเดาพัฒนานะครับคุณเข็มโกสุม บ้านสะเดาพัฒนาแล้วก็คุณ คุณอุ้มหรือคุณอะไรนี่แหละครับอินทจักรนะครับต้องขอกราบอภัยนะครับถ้าหากเรียนขานชื่อท่านผิดพลาดนะครับ อาเรียนมายืนข้างหน้าเลยนะครับสี่ท่านเมื่อกี้นี้นะครับเรียนเชิญนะครับสี่ท่านเมื่อกี้นี้
นิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน
ยืนตรงนี้เลยครับยืนเหมือนคณะเมื่อกี้นี้นะครับ
อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปาสโมสุโข